จะจบยังไงก็แล้วแต่ขอให้จบเร็ว อย่าให้มันบานปลายไปเยอะ ถ้าบานปลายไปเยอะ จิตก็จะห่างไกลจากการเห็นธรรม มันจะ เรื่องความไม่พอใจเนี่ยมันจะมาทับถมปิดบัง ท่านพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าให้ความ เถียงกันถกเถียงกันจน ความ หนาทึบ ของสิ่งที่มาปิดบัง ไม่ให้เราได้มรรคได้ผลด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้า เกิด จบเร็วนะแล้วก็สบายเพราะจิตที่ไม่ชอบเนี่ย มันเป็นจิตที่ทรมานคน จึงมีคำกล่าวว่า มีสุขเพราะหมดเกลียดถ้ามีเกลียด จะหมดสุข แต่เรื่องมีเหตุผลโต้วาทะวาที ก็ว่ากันไป พระพุทธเจ้าเอง ก็บอกพระนะ เวลาใครก็มาว่าพระรัตนตรัยว่าพระองค์ ก็ให้ปรับประวาทวาจา แต่เน้นเรื่องอะไร เน้นเรื่องความเมตตา ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกัน เพื่อไม่ให้ผิดใจกัน ไม่ได้ขัดเคืองใจกัน อันเนี้ยถ้าถือตรงนี้เป็นหลัก เดี๋ยวเรื่องก็จบไม่นานไม่ใช่ฝ่ายนี้ไปอัดฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นก็มาอัดฝ่ายนี้ อัดกันไปอัดกันมาพุทธเจ้าบอก ซัดฝุ่นเข้าใส่กัน ก็เปื้อะเลอะซัดน้ำเข้าใส่กันก็เปียก ถ้าซัดแต่ปืนด้วยอาวุธ ก็บาดเจ็บลงตาย นั้นตอนนี้ ลูกศิษย์ทั้งสองฝ่าย ก็ต้องช่วยกันซัดน้ำ ดับไฟ จะเติมเชื้อกัน พวกถือหางนี่ชอบเติมเชื้อกัน แล้วก็ทำให้คนยังไม่หมดเชื้อก็ยังลุกพรึบขึ้นมาบ้าง เอาละใครอยู่ข้างไหนก็ตามนะ ช่วยดับเชื้อหน่อยนะ
หลวงพ่อครับทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องคือแรงพอสมควรทางฝั่งของคนที่เขาสนับสนุนอาจารย์เบียร์เขาบอกว่า ตัวของทางฝั่งทนายชัยเนี่ยมีเรียกว่าดูแลเรื่องของอะไรสงฆ์ออกมามีสงฆ์ออกมาเยอะแยะแต่เรียกว่าทำได้ไม่เข้ากับอาจารย์เบียร์ที่ออกมาแป๊บเดียวแต่สามารถเผยแผ่
ไม่ใช่ ท่านนันทชัยนี่เขาเรื่องฟาร์มว่าคดีฟาร์ม วัดหลายวัด ที่มีคดี เขาก็ไปเคลียร์ให้จบ อย่างวัดชลประทานวัดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไปช่วยให้คดีจบลง แม้แต่ที่วัดสวนแก้ว ก็มาช่วยให้คดีจบลง ไม่ต้องเป็นความเป็นคดีเป็นค้าความกัน เชื่อเถอะ เดี๋ยวทั้งสองฝ่าย ก็จะเห็นผลสรุปว่า เอ๊ะเรามาร้อนแทนกันไปทำไม ไม่ต้องร้อนแทนอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ตัวรอดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องร้อนแทนทนายใจเขารู้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้มาเยอะแล้ว ไม่ต้องร้อนแทนกัน พอร้อนแทนกันแล้วก็พ่นไฟใส่กัน มันก็เดือดร้อน ขอให้สงบเร็วๆ ขอยุติเร็วๆ
ที่มาของคำว่าคนตื่นธรรมเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยเคยทำไสยศาสตร์มาก่อน ไสยศาสตร์เนี่ยแปลว่าศาสตร์แห่งการหลับไหล พุทธศาสตร์เนี่ยแปลว่าศาสตร์แห่งการตื่นรู้ ตื่นตัวตื่นธรรม ดังนั้นคำว่าไสยะเนี่ยไสยาสเนี่ยแปลว่านอนใช่ไหมใส่สิงหาไสยาสอย่างเงี้ยไสยาสคือท่านอน ก็คือศึกษาความรู้ไปในแนวราบ ราบกับพื้นแผ่นดินเราว่ากระดูกสันหลังเนี่ย ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานใครมีกระดูกสันหลังราบกับพื้นดิน สัตว์เดรัจฉาน กระดูกสันหลังเราตั้งเนี่ยในขณะที่เราตั้งอยู่นั่งอยู่เนี่ยกระดูกสันหลังเราตั้งขึ้นหรือนอนลง ตั้งขึ้นถูกต้องป่ะแสดงว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในแนวอะไรแนวขนานกับโลกถูกต้องป่ะมาแนวตั้ง แต่สัตว์เดรัจฉานทุกชนิดเนี่ยมีกระดูกสันหลังขนานกับพื้นดินคือเป็นแนวอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเดรัจฉานวิชา วิชาที่มันลากไปกับพื้นดินหรือเรียกว่าไสยศาสตร์คือศาสตร์การนอนอ่ะสัตว์เดรัจฉานมันเดินไปไงเหมือนที่การนอนใช่ไหมขนานไปกับพื้นโลกมันนอนไปกระดูกสันหลัง จึงเรียกว่าไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไม่ใช่ศาสตร์ของการตื่นการตื่นคือศาสตร์ในพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดนี่คือศาสตร์แห่งความรู้ของการตื่นตัว วันหนึ่งอาจารย์เคยเป็นหมอดูร่างทรงมาก่อนแล้วเราเคยศึกษาในเดรัจฉานวิชาหรือไสยศาสตร์กลุ่มนี้ วันหนึ่งเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นอันของอันประเสริฐเป็นของที่ปฏิบัติแล้วรู้ได้เฉพาะตน เป็นของที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยมันน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งควรแก่การ เอหิปัสสิโกเรียกคนอื่นเข้ามาดูมาฟัง อาจารย์ก็เลยเริ่มต้นในการปฏิบัติศึกษาตามธรรมพระพุทธเจ้าจนเราเข้าใจได้เราก็ตื่นรู้ในธรรมพระพุทธเจ้าขึ้นมาจากไสยศาสตร์คือหลับไหลกลายเป็นพุทธศาสตร์คือตื่นรู้ตื่นรู้ในธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วเราเป็นคนไหมล่ะเราเป็นคน อาจารย์ก็เลยใช้คำว่าคนตื่นธรรมคือตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลแล้วตื่นรู้อยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในหลักคำสอนของพระองค์ได้พวกเราทุกคนก็เป็นคน ดังนั้นอาจารย์จึงตั้งชื่อกลุ่มว่าคนตื่นธรรมไม่ใช่กูตื่นธรรม ดังนั้นหมายความว่าอะไรเมื่ออาจารย์เผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้าทุกคนย่อมสามารถเข้าถึงธรรมนี้สามารถตื่นรู้ในธรรมอันวิเศษเลิศเลอนี้ของพระพุทธเจ้าได้กันทุกผู้ตัวคนเพราะพวกเราทุกคนคือคนนั่นคือที่มาที่ไปของคำว่าคนตื่นธรรม คบหวังเงิน อ๋ออยากให้เขาเปย์เงินให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
คบกับคนอื่นหวังเงินผิดไหมครับ ผิดไหมคะ
คบหวังเงิน
ครับ
อยากให้เขาเลี้ยงดูพูดง่ายๆคำถามคือผิดไหม มันก็ผิดไม่ใช่ไม่ผิดคือเราเจตนาเนี่ยมีเจตนาคือเวลาเขาถามเราอะรักเขาไหม เราจะตอบเขาว่าอะไรอะ ตอบว่าอะไร มันก็ตอบว่ารักใช่ป่ะแต่คำถามคือโกหกตัวเองไหม โกหกตัวเองบาปไหม บาปมันไม่บาปที่ตอนคบมันไม่ได้บาปตอนเอาตังค์แต่มันบาปตอนไปโกหกจะเอาตังค์เขานี่แหละประเด็น หนูรักพี่ไหมรักมากเลยแต่ในใจมึงนี่โหกัดฟันพูดมากเลยนะ พยายามแบบรังเกียจขนาดขยงเกลียดชังมากเลยอย่างเงี้ยมันจึงผิดไม่ได้ตัวคบกันกับตัวเงินมันไม่ได้ผิดแต่มันผิดไปตามลำดับอาการที่เกิดขึ้น เช่นเราโกหกเขาเพราะอยากได้ตังค์อยากได้ทรัพย์เวลาเขาตั้งคำถามมาเราตอบไปด้วยความผิดจากหลักสัจจะความจริงมันผิดไอ้ตรงนี้แหละนี่แหละคือความผิดที่เกิดขึ้น
ด้านหน้ามีไหมครับ
โน่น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 
โอ้ โหมีแต่ นักเรียนวัยรุ่นฮะเนี่ยเดี๋ยวคุณแต่ด้านหน้า
โภคทรัพย์โภคทรัพย์ โภคทรัพย์โภคทรัพย์ เขาถามอาจารย์ว่าทำยังไงให้ได้โภคทรัพย์ใหญ่ โภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ทุกอย่างในการทำในการใช้ชีวิตของเราสามารถสร้างโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญได้ทั้งสิ้นเช่นการให้ทาน การให้ทานเช่นให้ข้าวให้น้ำให้เงินให้ทองให้ยารักษาโรคให้เครื่องนุ่งห่มไอ้พวกนี้เรียกว่าการให้ทาน การให้ทานเนี่ย ถ้าเราหวังผล เราจะได้ผล แต่ขาดซึ่งอานิสงส์ใหญ่มีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เช่น เวลาเราใส่บาตรเราช่องอธิษฐานว่าอะไร ข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งต่อพระนิพพาน มุ่งไปพระนิพพานเลยนะแต่ไม่ทำหาเลยนะ ขอให้ถึงเมืองแก้ว นี่จะไปเมืองแก้วด้วยขอให้แข็งบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอานี่จะไปพบพระพุทธเจ้าองค์หน้าด้วย พระพุทธเจ้าองค์นี้ยังไม่รอดเลยจะไปพบพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปแล้ว ในอนาคตการข้างหน้าโน้นเทิน เราหวังผลนะ หวังผลการทำบุญหวังผลมีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ขาดอานิสงส์ ขอทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าควักออกมา20ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้งวดวันที่16ประจำเดือนกุมภาพันธ์หรือวันที่1นี้ให้ข้าพเจ้าถูกหวยเลยเบอร์รางวัลที่1ด้วยเทิน กลับมาดูเงินในมือมึงด้วยว่าทำไปกี่บาท20 บาทจะเอา6 ล้าน มันน่าตีกระบาลไม่ได้ไหมมันต้องกระโถนฟ้าทีนึงอะนะเนี่ยเรียกว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล มีผลไหมมีผลแต่มีอานิสงส์ไหมไม่มีอานิสงส์ การทำบุญหวังผลสิ่งใดก็ตามได้แค่ผลขาดอานิสงส์นี่เรียกว่าให้ทานโดยหวังผลทำบุญโดยหวังผล การทำบุญหวังผลมีอะไรบ้างเช่น เราทำเพราะเขาทำเราทำเพราะเห็นว่า เราจะได้เสวยผลจากทานนั้นเช่นทำแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาอันนี้เรียกหวังผลเพราะเราหวังว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้านางอัปสรสวรรค์ทำอะไรอีกทำเพราะเขาทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามกันมาเราจึงทำตามเขานี่ก็เรียกว่าหวังผลเหมือนกัน ทำแล้วเพราะเห็นว่าสมณะชีพราหมณ์เนี่ยไม่สามารถหุงหาอาหารฉันเองได้ เราพอมีกำลังในการหุงหาอาหารจึงเอาอาหารนี้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์สมณะชีพราหมณ์นี่ก็หวังผล ทำบุญเพราะว่า หมอดูร่างทรงเนี่ยแนะนำมาให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้ให้ทานแบบนั้นให้ทานแบบนี้เราจึงทำตามหมอดูร่างทรงให้ทำตาม นี่ก็เรียกว่าการหวังผล ทำบุญ การไม่หวังผลทำยังไง ตั้งเจตนาตัวเดียวจากทานเปลี่ยนเป็นใหม่เรียกว่าจาคะ ทานกับจาคะเรื่องเดียวกันแต่เวลาได้โอ้โหได้ต่างกันมากทานเนี่ยได้น้อยมากน้อยที่สุดในบรรดาการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าในพุทธศาสนาได้น้อยที่สุดแต่ทานขยับเป็นจาคะ จาคะคืออะไรการให้โดยการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา อันเนี้ยมีผลใหญ่ด้วยมีอานิสงส์ใหญ่ด้วย ผลใหญ่มีความหมายว่าอะไรเช่นเราได้ไปเกิดเป็นเทวดาเสวยผลของการให้ทานนั้นอันนี้เรียกผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เรียกว่าอะไรอานิสงส์ใหญ่ทำให้เราพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเนี่ยจาคะ จาคะเหนือกว่าไหมเหนือกว่าเยอะแล้วจาคะเนี่ยได้ทั้งผลด้วยได้ทั้งอานิสงส์ด้วยตั้งเจตนาคราวเดียวครั้งเดียวไม่ต้องอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอรอผลลนบันดาล อ้าวอาจารย์แต่ถูกสอนมาว่าอธิษฐานบารมีอ่ะ แล้วจะไม่ให้อธิษฐานได้ยังไงอ่ะมันเป็นบารมีหนึ่งไม่ใช่เหรอเราเข้าใจคำว่าอธิษฐานกันผิดไปหมด ไอ้การอธิษฐานที่เราอธิษฐานกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าการอธิษฐานตามหลักคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขา ไม่ใช่ในพุทธศาสนา ตามหลักคำสอนพระเจ้าการอธิษฐานเนี่ยเช่นพระองค์ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานอธิษฐานตั้ง ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนา ด้วยการนั่งบนอาสนะบัลลังก์ใต้ต้นไม้ แล้วประกาศว่า แม้เลือดหนังเอ็นในกระดูกเนี่ยจะเหือดแห้งไปขนาดไหนก็ตามถ้าเราไม่บรรลุต่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่ลุกต่ออาสนะบัลลังก์นี้ นี่คือการตั้งอธิษฐานของพระองค์แล้วทำอะไรแล้วทำให้สำเร็จ ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงนั่งภาวนาอยู่เวลานั้นพระองค์ก็บรรลุธรรมนั่นคือการประกาศสัจจวาจาแล้วลงมือกระทำในสิ่งนั้นว่าถ้าเราไม่บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้แม้จะตายตรงนี้ไปแม้เลือดในเอ็นในกระดูกจะเหือดแห้งไปก็ตามจะไม่ยอมบรรลุจากที่นั่งนี้ถ้าไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าอธิษฐานบารมี